ก็ตัวนี้ก็ผมจะเปลี่ยนฝาหลังของ ix นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะทำการถอดไปแล้วนะครับ แล้วผมจะอธิบายเพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นความร้อนเป่านะครับ เป่าเพื่อที่จะแกะฝาหลังเอาออกนะครับ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะเนี่ยจะแกะยากหน่อยนะครับ ผมใช้ความร้อนเป่าไปให้ทั่วเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องที่ว่าเคยเปลี่ยนฝาหลังแล้วนะครับ ก็จะแกะง่ายกว่านะครับ ตัวนี้พอเราเอาออกแล้วนะครับ แล้วก็เอากาวเช็ดกาวให้เกลี้ยงๆแล้วก็ใส่ฝาหลังตัวใหม่นะครับ ลงกาว นะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นลงกาวแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยขั้นตอนผมก็จะใช้เป็นยางนะครับ ยางเนี่ยมันจะรัดและมันจะทำให้ฝาหลังกับตัวเครื่องเนี่ยมันสนิทนะครับ ยางนี้ก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ มองเหมือนช่างบ้านๆหน่อยครับ แต่ว่าคุณภาพนะครับ เวลากาวมันแห้งนะครับ ตัวฝาหลังกับ body นะครับ มันจะสนิทเลยนะครับ มันก็จะเหมือนไม่เคยเปลี่ยนฝาหลังมานะครับ ผมเคยใช้เป็น ผ้าเทปใส่นะครับ แปะนะครับพอเวลากาวแห้งครับ ผ้าเทปใส่มันยืดหยุ่นได้นะครับ มันไม่สนิทแล้วมันก็ไม่สวย ผมเคยทำพลาดไปหนึ่งเครื่องนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนฝาหลังใหม่ เวลากาวแห้งแล้ว มันต้องรื้อออกมาทำใหม่นะครับ มันไม่สนิทแล้วมันไม่สวยนะครับ ทำให้ฝาหลังมันพองได้นะครับ ผมจะใช้เป็นยางเลยครับ รัดไปให้สักสองทบเลยครับ แน่นๆเลย เวลากาวแห้งแล้วเนี่ยครับ body กับตัวเครื่องมันจะสนิทกันเลยนะครับ ผมใช้ยางรัดไปเลยนะครับ และส่วนกาวข้างๆเนี่ยครับ ผม จะล้างไปเลยเอาใช้เช็ดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลากาวมันแห้งแล้วมัน ช่วงขอบกาวมันจะค้ำนะครับ พอใช้ยางรัดเนี่ย ผมจะใช้เป็น ความร้อนนะครับ ความร้อนเป่าไปข้างๆนะครับ เพื่อที่ให้กาวมันละลายลงเข้าไปข้างในอีกนะครับ เพื่อที่จะให้ฝาหลังมันสนิทนะครับ ตัวฝาหลังกับ body นะครับ มันจะได้สนิทแล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ ตัวนี้เผื่อเพื่อนๆหล่นแตกนะครับ เผื่อไว้ทำเองนะครับ ผมจะบอกว่าเป็นแนวทางนะครับผม นะครับ เพราะว่าช่างแต่ละร้าน อาจจะทำไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็ทำคล้ายๆกันเนี่ยครับ ผมก็จะใช้เป่าไปเพื่อให้กาวมันละลายลงไปอีกนะครับ ฝาหลังมันจะได้เนียนสนิท นะครับ แล้วเราก็ลองดูว่ามันโอเคไหม นะครับ แต่ถ้าไม่โอเครู้สึกว่าพองใช้ยางรัดเข้าไปอีกเลยนะครับ รัด แล้วก็รอให้กาวมันแห้งสักชั่วโมง2ชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับเราก็มีความรู้เราก็เผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับ หรือว่า เพื่อนๆ ทำไม่ได้ผมก็ยินดีนะครับ มาแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะส่งมาให้ผมทำก็ยินดีนะครับ นี่เราก็เช็ดขอบกาวไปเลยนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ